สวัสดีค่ะทุกคน มายดี้เองนะคะ ก็เราก็จะมาตามหาหลานป้าเปรี้ยว EP สอง ตามคำเรียกร้องหนึ่งคนถ้วนนะคะ <laughs> กติกาก็คือห้ามเปิดเพลงเสียงดังนะคะ เพราะว่ามันจะแสบหูเนาะ จะตามหาทั้งหมดสามคนด้วยกัน งั้นเรามาเริ่มกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเนาะ นี่ลิ้นไม่พันแล้ว โอเคทุกคนเราก็จะหาคนที่ไลฟ์น่าสนใจชื่อน่าสนใจนะคะ อ่ะ หายกันไปนานนี้ก็ได้นะ เขาร้องเพลงอยู่ เราไม่รบกวนดีกว่า โอเค ไม่เป็นไรนะทุกคน อันนี้แหละ
มึงมันอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่คนละแก๊ง แก๊งเดียวกันมึงเห็น
ไม่ใช่
ไอเสื้อฟ้าแก๊งเดียวกันเสื้อฟ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
ตรงนู้นน่ะแก๊งเดียวกัน
เสื้อฟ้า ไม่ใช่ไม่ใช่หรอเสื้อฟ้านั่นมันเป็นต้องเป็นเสื้อบอล
อยู่ไหมคะ
ที่มันลื่น
แก๊งเดียวกัน เออเออ อ๋อเดี๋ยวมันก็เดินไปหาเพื่อน
โอเคทุกคน คนนี้น่าจะกำลังยุ่งอยู่ ไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า ไม่ปกติอันนี้แหละ ดูท่าจะดี
ยินดีต้อนรับคนจริงใจนะ
ใช่ร้านป้าเปรี้ยวไหมคะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่หรอ
หลานป้าแตนค่ะ
เอาเป็นหลานป้าแตน ตามหาหลานป้าเปรี้ยวก่อนนะคะ โอเค คนแรกนะคะ ไม่ใช่หลานป้าเปรี้ยว เราก็จะตามหาคนที่สองและคนที่สามนะคะ ในคลิปนี้ ในเมื่อหาเอฟเฟกต์ไม่เจอก็พากเองเลย อีกหลายนาทีต่อมา โอเคทุกคนมาถึงคนที่สองนะคะ มาดูกัน ใครดีนะ ใครดี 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 ใครดีอะนี่เสียงน่ารัก งั้นขอโทษที่รบกวนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคทุกคน คนที่สองไม่ใช่หลานป้าเปรี้ยวนะคะ เราไปตามหาต่อกันเลย ผู้เล่นใหม่ลองดูไหม มาเบียวด้วยกันเลยเบบี
เป็นอะไร
ไม่เปิดเพลงนะ อู้โอเค
เข้ามาเพราะชื่ออะไรโอ้
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจริงใจ
ใช่ละหลานหลาน
สวัสดีครับ เออชื่อเปอร์ครับ
ป้าเปรี้ยวเอ่อ
เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะไม่มีใครเรียกเลย
ไหมคะ
ใช่หลานป้าเปรี้ยวไหมคะ เอ้ย คุณรู้ได้ไง เปรี้ยวป้าผมเอ้ย
เฮ้ย
เก่งอะเก่ง
เฮ้ย โอ้ ทุกคน เฮ้ย เราเจอหลานป้าเปรี้ยวแล้ว
เอาแล้ว พอทำไม <laughs> เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ในนั้นอยู่เลย เซฮายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอแล้วหลานป้าเปรี้ยวป้าเปรี้ยวป้าเปรี้ยวที่ขายส้มตำหน้าซอยไหม ใช่อันนั้นป้าคงเอง
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ส้มตำ
เอ อนั่นแหละป้าผม
แกอร่อยมาก
เก่งอะทำไมเก่งแบบนี้เนี่ยเอ้ยส้มตำแกอร่อยมากใช่ปะ
ใช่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 
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้กินเลย ติด ตั้งเลยต้องต้องไปขายช่วย ต้องไปขายช่วยค่อยได้กิน
อวสานคอนเทนต์หลานป้าเปรี้ยวนะคะ มีแค่สอง อี พี
เฮ้ยเขียว
จะมีแค่สอง อี พี ไม่ได้นะพี่เอ๋ย ไม่นะ โอเคทุกคนเราจะจากลาด้วยดี
อะไร
ก็ขอบคุณสำหรับการมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ <coughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง มายดี้ ที่ แคสเกม อะด้วยนะคะ ก็จะมีแคสเกมบ้าง แล้วก็ตามหาคนอื่นอีก เพราะว่าหลานป้าเปรี้ยวเจอแล้ว เราจะไปหาคนอื่นกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้มากๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ